สวัสดีครับวันนี้ จะมานำเสนอ Term Project นะครับในเรื่องการทดลองเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมน้ำของเมล็ดถั่วนะครับ โดยวัตถุประสงค์นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก็เพื่อศึกษาผลของปัจจัยที่มีผล ต่อการเตรียมถั่วให้พร้อมปรุงนะครับ ข้อที่สองคือเพื่อวิเคราะห์ปฏิสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยต่างๆ ในกระบวนการครับ โดยหลักการและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยการแช่ถั่วเนี่ยครับเป็นขั้นตอนสำคัญก่อนการปรุง เนื่องจากถั่วมีโครงสร้างเซลล์ที่หนาครับ แล้วก็มีสารยับยั้งเอนไซม์ โดยการแช่น้ำเนี่ยจะช่วยให้น้ำดูดซึมเข้าเมล็ดทำให้เมล็ดนุ่มและลดเวลาในการต้มครับ โดยรูปแบบของการทดลองนะครับ เราจะทำการทดลองเป็นแบบ full factorial นะครับสองยกกำลังสามครับ โดยเราจะทดลองซ้ำสองครั้งครับ แล้วก็จำนวนการทดลองทั้งหมดเนี่ยครับก็คือ สิบหก ครั้ง ส่วนการเก็บข้อมูลเนี่ยเราจะเก็บเป็นน้ำหนักของถั่วครับ โดยหน่วยเป็นกรัม โดยปัจจัยและระดับการทดลองนะครับ โดยปัจจัยของเราจะมีทั้งหมดสาม สามปัจจัยนะครับ ก็คือปัจจัยแรกก็คือ ประเภทของน้ำแช่ถั่วนะครับ โดยเราจะให้สัญลักษณ์เป็น A โดยเราจะให้ระดับต่ำเป็นน้ำกรดนะครับ ก็คือเราจะใช้น้ำส้มสายชูนะครับ โดยระดับสูงเราจะเป็นน้ำด่างครับ ใช้เบกกิ้งโซดา ปัจจัยแบบที่สองนะครับก็คือรูปแบบของ ภาชนะครับ โดยเราจะให้สัญลักษณ์เป็น B โดยระดับต่ำเนี่ยเราจะเป็นแบบปิดนะครับ และระดับสูงเราจะเป็นแบบเปิด ปัจจัยที่สามนะครับก็คืออุณหภูมิ เราจะให้สัญลักษณ์เป็น C ระดับต่ำเนี่ยจะเป็นแช่เย็นนะครับ แล้วก็ระดับสูงเนี่ยจะเป็นอุณหภูมิห้องครับ โดยอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก็คือเมล็ดถั่วเขียวนะครับ ข้อที่สองก็คือขวดน้ำเปล่าพลาสติกปริมาตร หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับจำนวน สิบหก ขวด ข้อที่สามคือน้ำส้มสายชูนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่คือเบกกิ้งโซดาครับ โดยวิธีการทดลองนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ เราจะเตรียมเมล็ดถั่วนะครับ ถั่วเขียวประมาณ ปริมาณ สองร้อย กรัมนะครับ แบ่งใส่ขวดน้ำพลาสติกจำนวน สิบหก ขวดในปริมาณที่เท่ากันครับ วิธีที่สองนะครับ เราจะเตรียมน้ำแช่ถั่วสองประเภทนะครับ ประกอบไปด้วยน้ำที่มีคุณสมบัติกรดนะครับ โดยเราจะใช้เป็นน้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำที่มีคุณสมบัติเป็นด่างครับ ก็คือเบกกิ้งโซดา วิธีที่สามนะครับ เราจะนำน้ำส้มสายชูเนี่ยครับ เทลงใส่ขวดที่มีถั่วเขียวนะครับจำนวนสี่ขวด แล้วปิดฝาครับ แล้วก็เทลงอีกสี่ขวดที่ไม่ปิดฝานะครับ ข้อที่สี่นะครับ เราจะนำน้ำผสมเบกกิ้งโซดานะครับ เทลงใส่ขวด ที่มีถั่วเขียวจำนวนสี่ขวดแล้วปิดฝา และเทลงในอีกสี่ขวดที่ไม่ปิดฝานะครับ วิธีที่ห้านะครับ เราจะทำการแช่ถั่วข้ามคืนนะครับจำนวนเวลาเป็นทั้งหมด แปด ชั่วโมงครับ แล้วรอบันทึกผล ข้อที่หกคือเราจะทำการบันทึกผลการดูดดูดซึมของน้ำถั่วนะครับ โดยการชั่งน้ำหนัก แล้วก็บันทึกผลครับ โดยอันนี้คือตารางบันทึกการทดลองนะครับ อันนี้จะเป็นตารางผลการทดลองการดูดซึมน้ำของเมล็ดถั่วนะครับ โดยวัดจากน้ำหนักครับ ก็จะมี แบบ ปิด ปิดแล้วก็แช่ตู้เย็นอะไรเงี้ยครับ ต่อมานะครับ วิเคราะห์วิเคราะห์ผลการทดลองนะครับ จากตารางนะครับ เราจะเห็นได้ว่าปัจจัย A และปัจจัย C นะครับ มีค่าเอฟเฟกต์ที่มาก แสดงว่าปัจจัย A และปัจจัย C เนี่ยมีผลและความน่าเชื่อถือของโมเดลคือ แปดสิบหกจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่ายอมรับได้ครับ จากตาราง ANOVA ANOVA นะครับ จะเห็นว่าเอฟเฟกต์ของปัจจัย A และปัจจัย B มีตัวเลขที่มาก แสดงว่าปัจจัย A และปัจจัย C เป็นปัจจัยที่มีผลนะครับ ส่วนค่า R square นะครับ ที่มากกว่า แปดสิบหกจุดสามเก้า นะครับ ซึ่งมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเชื่อถือได้นะครับผม โมเดลมีความน่าเชื่อถือ ส่วนหน้านี้นะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์ตารางจากค่า p-value นะครับ ซึ่งค่า p-value ของปัจจัย A และ C นะครับ มีค่าน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ แสดงว่าปัจจัย A และ C เนี่ยมีผลนะครับ โดยหน้านี้จะเป็นสมการ regression ของโมเดลการทดลองนะครับ ก็จะเป็นดังนี้ครับ ก็หน้านี้ครับจากกราฟ normal นะครับ จะเห็นว่าจุด A และจุด C เป็นจุดสีแดงอยู่นอกชุดข้อมูลนะครับ แสดงให้เห็นว่าปัจจัย A และปัจจัย C เนี่ยมีผลนะครับ ส่วนหน้าที่ สิบสาม นะครับ จากกราฟ โฟร์ in วัน นะครับ ที่กราฟ normal เนี่ย ข้อมูลส่วนใหญ่จะอยู่บนเส้นแสดงว่าข้อมูลมีการแจกแจงแบบปกตินะครับ ส่วนกราฟ ระหว่างค่าคงเหลือกับค่าทำนายนะครับ ข้อมูลมีการกระจายตัวกันนะครับ ซึ่งทำให้ข้อมูลชุดนี้สามารถนำมาวิเคราะห์ได้นะครับ สรุปผลการทดลองนะครับ ก็คือปัจจัยที่มีผลคือชนิดของน้ำที่เป็นกรดด่าง และอุณหภูมิในการแช่เย็น หรือปล่อยไว้ที่อุณหภูมิห้องนะครับ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้นะครับ ส่งผลต่อการดูดซึมของน้ำ ในเมล็ดถั่วเขียวนะครับ โดยสมาชิกกลุ่มก็จะมีดังนี้ครับ หกหนึ่งศูนย์หกหนึ่งสองศูนย์เก้าสี่ คุณอาวุธแสงนาคครับ หกสามศูนย์หกหนึ่งศูนย์สี่เก้าสี่ ยานุวัฒน์นิติครับ หกสามศูนย์หกหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหก อัครเชษฐ์แก้วนวลครับ โดยกลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ